เริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้พอดีเราได้หมวกกันกระสุนยุคสงครามโลกมาใหม่ครับเอ้ยมา ไม้รองครับ
ครับหมวกครับ
โดยใช้กระสุนอย่างแรกเราจะใช้กระสุนจุดสอง แอล อาร์ นะครับ ใส่ปืนยาวนะครับ ลองยิงก่อน อย่างแรก มีกระสุนสองขนาดนะครับ วันนี้มีเก้ามกับจุดสองนะครับ แอล อาร์ ลองยิงดูครับว่าจะเข้าไหมไปชมกันครับ หยุดแล้ว
อ่ะไปลองไปดูหมวกกันครับ
ไปเคลียร์ปืนครับกดตะกตีน เดี๋ยวอันเคลียร์ก่อนทางโบโอเค ดูครับ ยิงเข้าไปแล้ว ศูนย์จุดศูนย์สอง แอล อาร์ นะครับ
หมวกไปดูหน่อย
โอ้สงครามโลก โอ้ทะลุครับ
ดูเลย
สองสองก็ทะลุ
สองสองยังจะรู้เลย
แล้วเก้ามจะเหลือไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดู
ลองดูเกามอครับ
ลองดูครับเอาข้างๆเดี๋ยวเนาะ
กลางบ้าง
ที่เหลือบ่
อ่าต่อไปลูกเก้ามอครับ แล้วไอ้พวกที่เอาไปตัดใส่นะครับ เป็นไงโอ้ในความคิด
ผมก็ไม่รู้แล้วครับ เอาแล้วแต่เขาจะมั่นใจนี่ครับเก้ามเอฟ
ไหนดูกระสุนหน่อย เก้ามอ
เอฟ เจ นะครับ
โอเคครับ
โอเคครับทำการยิงแล้วนะครับ
ครับผมโอเคครับ
กดแมกกาซีนครับไรแขวนนะครับเกียร์เดี๋ยวครับจะโตต่ำหน่อยยืมค่าออฟเซ็ต โอ้โห
ไม่ต้องสืบเลยทะลุข้างหัวซ้ายไปหัวขวาครับ
โอ้โห น่าจะเข้าตรงนี้ครับเอ้ยเข้าตรงนี้
ตรงนี้
เข้าตรงนี้รูเข้าครับรูออก
ไหนไหนรู้จุดสองสองครับ
นี่ครับ จุดสองสองนี่ครับ
รู้หลังไหม
ไม่ทะลุหลังครับ
แล้วไอ้พวก
หมวกสมัยสงครามโลกเลยครับ
พวกเอาไปใส่ตัดใส่เป็นไง ไว้ใจได้ไหม
ก็อาจจะการสะเก็ดได้นิดนึง
<laughs> ยังจะกล้ากันสะเก็ดอีกปะโอเค
โอเคครับไปครับ